สวัสดีครับ สวัสดีอลิส สวัสดีไง
ไม่เอาไม่ไปเล่นหญ้านะ
สวัสดี สวัสดีไง
จ้าสวยก่อน
จ้าสวย จ้าสวย
จ้าสวยกล้องก่อน จ้า สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะ เร็วๆ จ้า
โอ้ย นี่ครับระบบ ก็เสร็จแล้วนะครับผม โอ้ ติดกระดอเดียเท
ของแท้ครับ ของแท้
แล้วก็ครอบอยู่นี่
เปลี่ยนหน้าใหม่ดิขึ้นเหรอ
แม่นครับ
อันไหนว่าเปลี่ยนวะ อันนี้เปลี่ยนหน้าใหม่นึง
นี่ครับ นี่
อันนี้นะเนี่ย
เห็นบ่
อันนี้
อันนี้ นี่
อันนี้มันเก่าแล้วเนี่ย ปื๊ด
ไฟแต่งครับ ไฟแต่ง
เนาะ
นี่ดี ตัวบางอยู่นี่ดี
อันนี้เด้ตัวหนึ่ง
แล้วก็ตัวหนึ่ง
นั่นเนี่ยตัวหนึ่ง
เนาะ ฟังละสามตัวดิ
ฟังละสี่ โอ้ ของใหม่อ่ะ โอ้ ของใหม่อ่ะ
เอ้า มันอันนี้เตะก็ได้ปะ
ครับพ่อ เอาไปยังครับ ติดปากบ่เกินบ่
มาหยอดไว้นัว
หยอดสไลด์ไว้นะ
สไลด์ไว้นัว มักแต่งดีหลายอ่ะ
หยอดสไลด์ โอ้ ดันไงบ่ลูกพี่ถึงหลาย
ลูกพี่เนี่ยผม
ออกคลิปได้ดิ
เดี๋ยว เดี๋ยว
หยอดไว้นะ
เร็วๆ อีโด
ยังอีกหนึ่งนะ ตาล เอิร์ด นี่
มีตาลเนาะ
ผู้ใดห้องเงือ
เบิร์นตาลเฮ็ดเอาตาลนี้ว่าจะเคียงดังตาลนี้ไปนอนเลย
โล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 
<laughs>
เดี๋ยว สู้เบาพื้นออกคลิปเลยเว้ย
เบาออกเลย ต้นหนาก็บ่เห็นนี้ เอาคันเรียกคันหอย
อีกได้กัน อีกได้กัน ฮัลโหล อยู่ไสเนี่ย อีกได้ประกาศใช่ไหมว่าเจ๊
เติมพลัง
โด ฝนตกโด ผมหาโด ฝนตกโด
คักไร
จะไปหาก๊อปปี้ไรโอ้
<laughs>
ไม้น่ะ
โอ้ย ถ่ายคลิปดู
ผู้ใดให้บุหรี่คอยดูมาเนี่ย
ดูจนไอมานั่นแหละ จะว่าไอ้นั่นอย่างมืด บอกไม่ได้ บอกไม่ได้ ไอ้นั่นอย่าง มันออกคลิป มันออกคลิป บอกไม่ได้ ลูกอันนี้ถามคนเขาไอ้นั่น
เอาขามาแม่ เอาสาวน้อยไปไว้ใช่
โอ้ย ทำไมเป็นสาวหัวบาดอย่างนี้
อันเฒ่าแก่เด้ครับ เฒ่าแก่
ยิ้มหวานดิ
เบิกหัวใจไหมนะครับ
นี่คือหัวใจ
อันนั้นนะ อันที่เป็นแคมล็อกอะ ที่มีหัว
หัวมือล็อกนะ
ที่มันเป็นจ้อย จ้อยตีเขานี้แล้วก็เป็นอันบักอันนี้นะ
โอ้
ก็เดี๋ยวพักกันเหงาใส่ดิมันเลย
เออ ให้เป็นตัวทีอ่ะ
ให้เป็นจานทีเนาะ
ไปครับ ลูกน้องกำลังว่างหลายคนเลย
<laughs> กำลังวางจน
เป็นไงจันโดโอ้ไปขันออกขันเข้าเนาะไม่ได้ใส่จักเทียเลย
นี่ครับบรรยากาศ ในงานเว้าเนาะหัวม่วนกันไปเว้าหยอกกันไปนะครับผม บ่ได้ จริงจังจัง เว้าหยอกกันไป นะครับพาไปเบิ่งด้านหน้าอลิส <laughs> อลิสน้ำหมาครับบางใดนี่ พาไปเบิ่งบรรยากาศหน้างาน นะครับ <coughs> นี่ครับบรรยากาศหน้างานนะครับ วันนี้ครับ อยู่หน้าอำเภอเลย นะครับอำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ประมาณนี้ครับของขายกะหลายอย่างหลายแนวครับ พูนครับหน้าอำเภอหน้าทั้งเข้าหน้าพิมพ์พุ่น นี่นะครับ งานเฉลิมฉลองครบรอบ 35 ปีอำเภอศรีรัตนะนะครับ สอดแจ้ง หมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับผม แสงสีเสียงเต็มระบบแน่นอนครับมื้อนี้ อาจารย์มอดกับ พี่มอดนะครับแล้วก็ฉี เอาคล้ายๆว่าเอาซีนไม้ใส่นะครับ สิได้เป็นโทนเสียงใหม่อหย่างใหม่ทุกอย่างนะครับ เป็นแบบเดียวกันกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลย โอ้ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับรถ ฉากจอนะครับ ฉากโอ้ฉากลืมด้านข้างไป แต่ว่ารถเฮาเสร็จแล้วครับรถเฮาลงของลงหยังไปแล้ว รถเฮาลงของลงหยังไปแล้วนะครับก็สิได้ ระบบไฟนะครับก็โอเคแล้วนะครับถึงเวทีมีหยังแล้ว ก็สิได้สตาร์ทเครื่องปั่นนะครับแล้วก็เดินสายแลนนี่ ครับยังได้นี่แหละครับสายแลนอันนี้สายแลนเครื่องเสียงนะครับ สายแลนไม้ปลายแดงอันนี้จะเป็นของจอนะครับผมส่วนนี้จะเป็นของไฟนะครับ สีมี3แผนกนะครับ อยู่มิก มื้อนี้มิกตรงเปี้ยนะครับโอ้ย ตรงกลาง ตรงเปี้ย
เดี๋ยวถ่ายยกก็ได้ไหน
มันเป็นแบบพอเสาเราก็มาขับรถ
ถอย ถอย
เอาอีกแล้ว
มันต่อสาย
โอ้แย่อยู่ยังเลย
ไปเราเฮ็ด 5 โมงครึ่งแล้ว ไม่ได้นะทำงานกับผมทำงานคุยกันไม่ได้นะทำงานช้าๆไม่ได้นะทำงานกับผมเนี่ย
เอา เอา
ยืนฟังตั้งนานบอกคุยเพื่อ
กล้องมาไงกล้องมาไง
ไอเดียวไอเดียวไอเดียวปั่นเครื่องนี้
โอ้ย6 โมงละ
ออนพุทธรัตน์เด้อ
มันเปียงน้ำมันลูกพี่
ปั่นเพียง
เดี๋ยวไปเติมเงินจากเขาก่อนเนาะปั่นเครื่องอ่ะ
เออตั้งหน่อยก็ได้เพราะสิเอาโปรแกรมไอ้เกมไปใส่นี่
ปั่นอ่ะ ยังมาจากคน
มาจากคน
อยู่รถบัสกูระเบิดอ่ะ
รถบัส มาพร้อมรถบัสเบิดทุกคน ครับ
ไปลงคอร์ดไหม
ถึงสองเกม
คอมไอ้พบอยู่ใส่
ขอไม่พบ
น้อยเกม
นะไอ้เกม
เขาไม่เกมนะ เขาไม่เกม
เอาคอมเครื่องไหนคอมไผ่
มันบ่ใส่ได้มัน
ขอไม่พบ
ใส่ได้บ่
เออ โปรแกรมมันอยู่คอมไอ้พบไง
แมนครับ แมน
เอามันใส่ได้อยู่ที่ตัวไหน
แต่ได้ตัววางนี่นะ
ใช้ได้เบิดว่า
เขาได้ไฟไหม้อยู่ไหนเพิ่นผสมหาย
อเล็ด
เป็นยา
ไม่รู้ล่ะที่ลูกน้องรถลำโพงก็ล่ะปิดประตูอีกแล้ว
ถ้าจะเขาไปติดขาผมไปแล้วเธอเดียวรถจึงยกขึ้น
เอามึงนี่เทศดิฉันเนาะ มึงนี่เทศดิ
เอาก็นับแล้ว
มันคือนอกโคตรเลย เนี่ยมันอยู่ตรงนี้
ไอ้จีมันอยู่ซื้อคนนี้พุ่นเหรอ
เนี่ย มันโมโหเนี่ยกลางโมโหเนี่ยแต่อยู่นอกคนนี้ เดี๋ยวอย่างมันสิละเกิน
ครับก็ประมาณนี้นะครับ จะได้สตาร์ทเครื่องปั่น ประมาณ6 โมงตอนนี้ก็5 โมงแล้วครับ5 โมงกว่าๆ
เดินสายเลยพี่เดียวเดินสายเลย
ครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากพี่น้อง ติดตามช่องลุงปิยะน้ำนะครับลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะครับ ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับขอกราบสวัสดีครับ